รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นครอบครัวที่เป็นพนักงานองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.กันทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวเลยนะคะด้วยความที่รักองค์กรรักอาชีพนี้ตั้งแต่คุณพ่อและคุณแม่พ่อเป็นพนักงานขับรถคุณแม่ก็เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารต่อมาลูกชายกับลูกสาวจึงก้าวเดินเข้าสู่เส้นทางนี้เพราะว่าคุ้นเคยกับอาชีพของคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ลูกทั้งสองคนก็ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการสอบ เป็นพนักงานธุรการของขสมก.ไปแล้วแต่ว่าทั้งสี่คนจะมาบอกเล่าเรื่องราวความรักความอบอุ่นทั้งความอบอุ่นในการทำงานอยู่ใกล้ชิดกันในองค์กรเดียวกันแล้วก็แง่คิดและแรงบันดาลใจอีกมากมายขอเชิญพบกับครอบครัวโทนสกุลค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับครอบครัวพนักงานขสมก.ครอบครัวโทนสกุลซึ่งน่ารักอบอุ่นมากๆเลยนะคะนำโดยคุณพ่อโสมคุณแม่ประนอมแล้วก็น้องนราวิทย์แล้วก็น้องนราภรณ์โทนสกุลค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสี่ท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะแนะนำตัวนะคะคุณพ่อโสมตอนนี้คือทำหน้าที่อะไรเป็นพนักงานขับรถสายไหนคะ
ครับผมผกรโสมขับรถเมล์สาย หนึ่งห้าหกกองสองเขตการรถที่แปด สายหนึ่งห้าหก สายหนึ่งห้าหกนี่เป็นรถวิ่งวงกลมครับมีวนซ้ายและวนขวา
ของพ่อวนอะไร
ผมอยู่วนขวาครับ
ค่ะ
อยู่ตรงเลียบทางด่วนตลาดเลียบทางด่วน วิ่งเขาออกจาก เลียบทางด่วนไปกิโลแปด เราไปบางกะปิ ไปลาดพร้าวเข้าสุคนสวัสดิ์มาเลียบทางด่วนครับผม
ค่ะโอ้ถ้าทั้งเส้นทางเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยกี่กิโลเมตรคะคุณพ่อ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครับ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คือเวลาที่การจราจรปกติใช่ไหมคะ
ครับผม ครับปกติครับปกติ
แล้วเคยมีติดมากๆนี่คือกี่ชั่วโมง
ติดมากๆก็ประมาณเกือบสามชั่วโมง
<laughs> คุณแม่ค่ะคุณแม่ประนอมวันนี้สวยมาเลย
สวย
ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรคะที่ขสมก.
จะทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารของสาย
อืม
หนึ่งห้าหก ค่ะ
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 ก็คือต้องไปคู่กันกับคุณพ่อโสม
ไปคู่กันค่ะจ้ะจ้ะ
ถูกต้องครับ
เคยแยกกันไหมคะ
ส่วนมากจะน้อยครับ ส่วนมากจะไปด้วยกันตลอด
น้อยใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแพ็คคู่ตลอด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ จริงๆคือเป็นแพ็คคู่มากี่ปีแล้ว
ประมาณ สามสิบสอง ปีครับ
สามสิบสองปี
ครับผม สมัยก่อนเขาเป็นกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าประจำ
อืม ค่ะ
เราก็ขอคนจ่ายงานมาเป็นกระเป๋าประจำ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ ยัง ยัง ยังยังไม่
ยังไม่ได้แต่งงาน
ยังไม่แต่งงาน
ทีนี้ก็เลยเป็นทั้งพนักงานขับรถ แล้วก็คุณแม่ก็เป็น เอ่อ พนักงานพนักงาน
พนักงานเก็บค่าโดยสารจ้ะ
เก็บค่าโดยสาร คู่กันมาตลอดเลย
ขู่มาตลอด
คู่ไปคู่มาจนกระทั่งมีสองคนนี้
ลูก สองคน
<laughs> ใช่ไหมคะ ตอนที่น้องเล็กๆอยู่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจว่าเขาจะต้องโตมาอยู่ในครอบครัวขสมกเหมือนเราไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดครับ
อืม
ไม่ได้คิดเลยตอนนั้นก็กะตั้งให้เรียนต้องสูงไว้ก่อนตอนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอคลอดออกมาก็คุณแม่เขาก็ส่งไปอยู่กับคุณยาย
ค่ะ
ที่บุรีรัมย์
อ๋อค่ะ
ประมาณนั้นนะ
มาถามน้องวาว น้องวาวนี่คือคนโต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ น้องนราวิทย์ชื่อเล่นชื่อเทวา เทวาเป็นคนเล็ก
คนเล็กครับ
อ่า ก็มีกันสองพี่น้อง
ค่ะ
วาวคือตอนเด็กๆเนี่ยเราภูมิใจกับคุณพ่อคุณแม่ที่เรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพนักงานขับรถ เป็นพนักงานเก็บตั๋วโดยสารของขสมก ความรู้สึกตอนเล็กๆเป็นยังไงบ้าง
ตอนเด็กๆความฝันของเด็กๆหลายๆคนนะคะเขาอยากอยากจับกระบอกอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์หลายคนมากค่ะแล้ววาวก็วาวภูมิใจนะคะที่วาวมีพ่อแม่เป็นคนขับรถเมล์เป็นกระเป๋ารถเมล์ไม่ว่าเพื่อนจะถามว่าพ่อแม่ทำงานอะไรวาวตอบเลยค่ะว่าทำงานรถเมล์พ่อขับรถเมล์แม่เป็นกระเป๋าพอปิดเทอมค่ะว่าอยู่กับอยู่บ้านอยู่บุรีรัมย์กับยายปิดเทอมวาวก็จะมาอยู่กรุงเทพก็ได้มาจับกระบอกตั๋วเล่นคุยกับผู้โดยสารสวัสดีค่ะเชิญค่ะได้ช่วยแม่ตอนปิดเทอมทุกครั้งเลยค่ะ
ใช่ไหม อืม อืม หมายความว่าตอนปิดเทอมตอนเด็กๆอ่ะก็แม่พาขึ้นรถเมล์
แม่พามาใช่ค่ะมาอยู่บนรถเมล์
คือไปทำงานแล้วก็เอาเอาไปด้วย
จ้ะ เอาไปด้วยจ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองจับด้วย
ใช่ได้คุยกับผู้โดยสารใช่
ผู้โดยสารชอบคุย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อย่างนี้
น้องก็
ได้ทิป
เลย
เหมือนกัน
บ่อยฮะ ได้ทิปบ่อย
ได้ทิปบ่อยได้ทิปจากผู้โดยสาร
บอกผู้โดยสารขึ้นลงได้ทิปบ่อยยี่สิบบาท
ได้ทิปบ่อย คือด้วยความแบบช่างพูดช่างเจรจาและหน้าตาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพ่อ
เคยร้องเพลงบนรถด้วยนะ
ร้องเพลงบนรถด้วย ไม่ธรรมดา ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเออมันสนุกยังไงคะวาว
ใช่ค่ะ ก็ผู้โดยสารขึ้นเยอะๆเขาเขาเห็นเด็กน้อยอะค่ะเขาก็จะเอ็นดูเราอยู่แล้วเห็นว่าเราเป็นลูกกระเป๋าอยู่บนรถเมล์เขาก็เราเห็นคนขึ้นเยอะๆเห็นแม่เก็บตังค์แบบมันมากเลยปั๊บ <laughs> เราก็รู้สึกว่าสนุกใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆเคยคิดไหมว่าโตมาเนี่ยเราจะมาเส้นทางนี้
ไม่เคยคิดเลยค่ะพอตอนเด็กๆก็ตั้งใจเรียนไปก่อนแต่ว่าพอเรียนใกล้จะจบเราก็คิดว่าพ่อแม่เราอะส่งเราเรียนได้จนจบก็เพราะอาชีพนี้ถ้าเราถ้าเราหางานทำแบบไม่ได้จริงๆเราก็จะมาเป็นกระเป๋ารถเมล์ตอนนั้นเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็เป็นเซลล์ขายรถยนต์ก่อน
อืม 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 อืม
เรารู้สึกว่าตอนนั้นอะโควิดมันมาเราขายรถไม่ได้เหมือนแต่ก่อน
อืม
แล้วทีนี้พ่อก็จะใกล้จะเกษียณเราบอกว่าอยากให้ลูกมาทำงานด้วยกันเพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงเราก็เลยตัดสินใจได้ง่ายเลยค่ะเพราะมีพ่อแม่น้องทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเราเห็นอยู่แล้วแหละค่ะว่าอาชีพนี้มีความมั่นคงและส่งเราเรียนได้จนจบ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจมาได้ง่ายเลยค่ะ เพราะเราเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
น้องวาวจบที่ไหน
จบราชภัฏบุรีรัมย์
อืม ก็คือจบราชภัฏบุรีรัมย์เรียนมาทางด้านไหน
ใช่ เศรษฐศาสตร์ค่ะ
เรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์พอจบปุ๊บไปเป็นเซลล์ขายรถยนต์อยู่ที่ไหนก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ที่เอ่อ เอ็ม จี บุรีรัมย์
อ๋อ แล้วเผอิญว่างานถูกกระทบ
ค่ะ เหมือน
เพราะโควิด
ใช่โควิด
มาถึงเทวาบ้าง เทวามาทำงานขสมก.ก่อนพี่เหรอ
ใช่ครับ
ยังไง
สี่ห้า ปีที่แล้วผมจะเกเรมากเลยครับ
อืม
คือแบบดื้อครับ ไม่ค่อยฟังพ่อฟังแม่หรืออะไรอย่างงี้
ชอบแว้นครับชอบแว้น
จะติดเพื่อนติดอะไรอย่างงี้แบบ
เออ
เด็กแว้น <laughs>
คือ เรียนไม่จบม.ปลายอย่างงี้แบบ
อืม
ก็เสเพลแบบเรื่อยเปื่อยไปครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บพ่อกับแม่ก็กลับบ้านมา
อืม
เขาขอให้
อืม
มาทำงานที่กรุงเทพได้ไหมอะไรอย่างงี้แบบ
อืม
จะเอาเรามาดัดนิสัยอยู่ใกล้แกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่าเกเรนั่นคืออยู่บุรีรัมย์
ใช่ใช่ครับ คือติดเพื่อน ติดเพื่อนครับ ติดเพื่อน ดึกๆนี้ก็อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรเงี้ย
นี่กลับบ้านกลับช่อง
ใช่ดื้อครับ
ยายก็ฟ้อง
ใช่
ใช่ ยายชอบโทรไปฟ้องครับ
ใช่ไหมแม่ว่าไง ยาย ยายบอกแม่ว่าไง
โอ้หนูอยู่กรุงเทพจะไปตามหาที่ไหนอ่ะถ้าโทรก็ไม่เคยรับสายอะไรเงี้ยโทรก็ไม่เคยรับสายยายก็ไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนจนหลานกว่าจะกลับบ้านก็ถึงจะได้นอน
อืม
นี่ก็บางทีก็แว้นมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นยกล้อบึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เลยชวนมาแล้วก็ให้ยายเขาพูดเขาเห็นแก่ยายเขาก็เลยมาทำงานที่กรุงเทพเขารักยาย
อืม ค่ะ
อยู่บ้านก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วพ่อกับแม่มาขอ มานอนคิดก็อะไรอย่างงี้ก็อยู่ทำไมเราเรียนไม่จบก็ไปสมัครกสมทิ้งไว้แล้วก็มาทำงานอยู่กรุงเทพครับ ขึ้นมาทำงานกับแม่
ตอนนั้นอายุสิบแปด ปีพอดีเขารับสมัครอายุ สิบแปด ปีวุฒิมสามน้องมีวุฒิแล้วก็อายุถึงพอดีก็เลยได้มา
อืม ก็คือใช้วุฒิมสาม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาสมัคร
ครับ
ที่ขสมก.ตอนนั้นเปิดพอดี
ใช่ครับตอนนั้นผมมสาม
จังหวะนั้น
ครับ
ตอนนั้นคือมาทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นกระเป๋าครับ อยู่สายห้าสิบสี่ครับหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดเลยห้าสี่
อ๋อ นี่คือครอบครัวสายห้าสี่
มาก่อน
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เพิ่ง
วิ่งหนึ่งห้า
นี่เพิ่งแยกไปที่บอกสายหนึ่งห้าหกนี่คือเพิ่งล่าสุด
เพิ่งแยกไป
เพิ่งอะ
นี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งได้อยู่ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ ตอนแรกที่เทวามา แล้วก็เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารก็คืออยู่กับพ่อแม่นั่นแหละ
ครับ ครับก็คือมาแย่งแม่ขึ้นกับพ่อ <chuckles>
ใช่นี่แหละค่ะที่ห่างกันเพราะลูกลูกเข้ามาใหม่ก็ไปขึ้นกับพ่อก่อน
แม่เคืองไหม
ไม่ไม่หรอกค่ะ <laughs> อืม
แม่ต้องไปขับแม่ต้องไปขึ้นคันอื่น ฮะ แม่ก็ไปขึ้นคันอื่น
ไปขึ้นคันอื่นให้ลูกอยู่กับพ่อให้แข็งก่อนให้เก่งก่อนแล้วก็
ให้ขาแข็งก่อน
อื
ไปขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ย
มอืม อืม อืม จังหวะที่เราต้องมาอยู่รวมตัวกัน แล้วตอนนั้นยังอยู่สายห้าสี่นะ
ค่ะ
เป็นพนักงานครอบครัวรถเมล์ขสมกสายห้าสี่
ใช่ครับ
ในขสมกเขาร่ำลือกันไหม โอ้ นี่มาอยู่กันทั้งบ้านเลยต่างๆ
ใช่
ค่ะ
เนี่ย คือทุกคนกล่าวขวัญถึงบ้านเราไหม
กล่าวค่ะเขาบอกว่าเอ่อดีเนาะได้ทำงานด้วยกันทั้งหมดค่าน้ำมันเราก็ไม่ต้องเสียเพราะว่ากับแม่ข้าวก็ห่อไปกินด้วยกันคือแบบไม่ต้องใช้เงินเลยค่ะมันประหยัดมากๆใช่ค่ะ
น่ารักมากเลย ค่ะ ซึ่งคนที่น่าจะมีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่สุดน่าจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
จังหวะที่มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วตอนเด็กๆเหมือนกับเราก็ไม่ได้เลี้ยงใกล้ชิดใช่ไหมพ่อ
ใช่
ไม่ค่อยได้เลี้ยงครับ
เอาคลอดเดือนหนึ่งก็ไปอยู่กับยายหมดเลย
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่ง
เพิ่งจะมารวมตัวกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
มัน มัน <tsk> มันให้ความรู้สึกยังไงคะคุณพ่อโทน
แต่ก่อนมันก็ทุกข์อยู่เหมือนกันลูกอยู่ไกลหูไกลตาแต่เดี๋ยวนี้มันพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีความสุขก็บอกลูกมาอยู่ด้วยเดี๋ยวปีหน้าพ่อจะเกษียณแล้วมาช่วยดูแลพ่อหน่อยแล้วกันสวัสดิการอะไรก็เบิกได้รถเมล์ขสมกมันใช้ได้สวัสดิการเบิกได้หมดทุกอย่าง
อืม อื ม
ก็ชวนลูกมาอยู่ลูกก็เชื่อฟังก็มามีความสุขดีครับตอนนี้
ค่ะ เลยมีความสุขมากเลยอบอุ่นมากเลย
ครับผมความสุขมากๆนะครับ
แม่ล่ะคะ รู้สึกยังไงที่เกลี้ยกล่อมมาได้เนี่ย
อืม เกลี้ยกล่อมมาได้แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ลูก เออ ได้มาทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม
ร่วมกันอะไรเงี้ย ก็ดีใจ เออ ใครๆก็ถามมีแต่ชมก็
อืม
เพื่อนฝูงก็มีแต่ชมว่าลูกดีเนาะ อะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ชมกันทั่วอะไรเงี้ย
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ รู้จักที่มาของครอบครัวโทนสกุลกันไปคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังประสบการณ์ชีวิตของทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพนักงานขสมก.กันมา สามสิบ กว่าปีแล้ว และลูกๆก็เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นหลายปีต่อมา ซึ่งเขาก็อยู่ที่ขสมก.แล้วก็พัฒนาตัวเองเติบโตขึ้นในเส้นทางกลายเป็นพนักงานธุรการไปแล้วณเวลานี้นะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวของครอบครัวนี้กันต่อค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ยังคงอยู่กับครอบครัวโทนสกุล ซึ่งก็เป็นครอบครัวที่เป็นพนักงานองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.มาเป็นระยะเวลายาวนานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่มาจนกระทั่งรุ่นลูกในเวลานี้นะคะ คุณพ่อทุกวันนี้เนี่ยที่บอกว่าต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงใช่ไหม ก็คือทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
ครับ ตั้งแต่แรกเลยครับ
ค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นพนักงานขับรถที่ขสมก.ทำงานอย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ก็เป็นกระเป๋าก่อนครับ
อ๋อ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาขับรถ
เป็นกับ ครับผมเป็นกระเป๋าตั้งแต่พศสองห้า
ค่ะ
แล้วก็มาขับรถพศสามสอง
ค่ะ
ลาลาออกไปมาขับรถใหม่ใหม่ๆได้สามสิบสองปี
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเก้าปีเจ็ดเดือนครับผม
อ๋อ ถ้างั้นแปลว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยนะ โตมาจากการเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ใช่ครับ
นี่คืออุปกรณ์ในการที่ทุกคนเวลาขึ้นรถเมล์แล้วก็จะต้องเห็น อ่า อันไหน อันไหนของแม่ หรือของแม่ทั้งคู่
ของแม่ทั้งสองแต่พวกเราใช้ต่อ
ใช้นะอ่ะอ่ะ
ใช่ต่อ
ให้วาวอันหนึ่ง อ่ะ ให้แม่ แม่ แม่ ไหนดูสิคะว่า คุณแม่สาธิตหน่อย มันคืออุปกรณ์คู่ใจคู่มือของพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ย มันทำงานยังไง
อ๋อ ค่ะ
ในนั้นก็คือเก็บมีสตางค์อยู่
เก็บ มีตังค์อยู่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตั๋ว
ไม่มีตั๋วแล้วค่ะ
อ่า
เวลาผู้โดยสารขึ้นมาแล้วก็แก๊บแก๊บเนี่ย อันนี้สามสิบสองปีนะคะ ตั้งแต่เข้างานใหม่ๆ
อันนี้คือ
ซ่อมแล้วจ้ะ
เรียกว่าจะเป็นวัตถุโบราณแล้วนะแม่นะ
จ้ะวัตถุโบราณซ่อมแล้วซ่อมอีกแตะแล้วแตะอีกเก็บไว้จ้ะ
ไม่ยอมทิ้ง
ไม่ทิ้งไม่อะไร
ใครขอก็ไม่ให้นะ
ไม่ให้ มีเงินมีทอง
ค่ะ
<laughs> มีลูกมีเต้าเขาก็บอกอันนี้แหละ <laughs> มีเงินมีทองบอกนี่แหละจ้ะ
อื ม แล้วตัวเลขตัวเลขที่ติดอยู่เนี่ย
อันนี้ก็
มันมันบอกอะไร
หมายเลข อ๋อ
เลขอะไร
อันนี้เขาติด ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ สามห้า
คือ
นี่เราเข้างานปีสามห้าจ้ะ
อ๋อ
เนี่ยปีสามห้าเขาจะติดไว้เราเข้างานปีสามห้า แต่นี่ก็หมายเลขตามคิวมาอะไรเงี้ย อันนี้เบอร์กระบอกเวลาเราไปเบิกตั๋วเบอร์อะไรแล้วก็บอกเขาเบอร์แปดสองเขาก็จะหยิบกระบอกให้จ้ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่เวลาทำงานนี่คือกระบอกต้องเก็บไว้
ก็จะมีเลข จ้ะเก็บไว้
ใช่ค่ะก็จะ
เวลาจะ
ที่ห้อง
มีตั๋ว
ขึ้นแต่ละ
ตั๋ว
อยู่ในนั้น
ทีนึงต้องคือไปเบิก
ไปเบิกจ้ะ
ใช่ค่ะ
ไปเบิกวันที่เราทำงาน
จ้ะจ้ะ
แล้วเขาก็จะใส่ตั๋วมาให้
ใช่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วเหรียญเหรียญอะไรต่างๆนี่ก็คืออยู่ในนั้น
หาเอง
อยู่อยู่อยู่รอ
ของเราเอาไปเอง
อ๋อเหรียญนี่คือแลกเอง
แลก
ใช่ค่ะ
เตรียมไว้ทอนเอง
เองนำมาใส่จ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ ใน ในกระบอกทั้งหมดเนี่ยมันมีตั๋วสำหรับขายได้กี่ใบ
พันใบจ้ะ
พันใบ
ใช่
จ้ะ
รอบหนึ่งพอดีไหม ส่วนใหญ่หมดไหม
ไม่อะเหลือเหลือเหลือเลยค่ะ <laughs> ก็หนึ่งรอบก็จะ
เหลือๆเลยเขาเขาเผื่อให้
อาทิตย์หนึ่งอะครับอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณหนึ่งรอบใช่จะได้หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เรา
อาทิตย์
จะหมด
ก็ได้ร้อยกว่าใบ
หนึ่งรอบก็จะได้ประมาณร้อยกว่าใบแปดสิบใบถ้าแบบคนแน่น
เทวาเคยจับสถิติอาทิตย์หนึ่งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
พันใบอาทิตย์หนึ่งหมด
ถ้าขึ้นกับพ่อจะหมดเร็ว
ๆเมื่อก่อนสายห้าสี่แบบ
ทำไมนะ
คนเยอะ
พ่อชอบลากครับ
คนเยอะเอ้ย
พ่อขับช้าครับคนเลยเยอะ
เอ้ยเอ้ย
ถ้าพ่อ ถ้าพ่อขับช้านี่คือจะได้ผู้โดยสารเยอะ
เยอะ มีสันเยอะเลยหา
ใช่ใช่
อ๋อ มันมีเทคนิคอย่างนี้ด้วย
คน
แล้วเคยมีกวนๆไหม มีกวนๆหรือว่ามีหลบแบบไม่อยากจ่ายมีไหม เคยเจอไหม เอาถามจริงๆ
เคยค่ะก็เคยมีคนขึ้นปุ๊บหลับเลยอ่ะคือแบบหลับเราก็เลยโอ้หลับ
เออ เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยหลับเลย
หลับเร็วจังเลยเนาะ ค่าโดยสารด้วยค่ะเขาโอ้ใช่หนูต้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีในตรงในตรวจมาตรวจว่าเราได้เก็บเงินจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบางทีก็จะมีสุ่มตรวจเขาจะตรวจว่าถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่จ่ายเขาก็ไม่มีตั๋วให้ในตรวจดูทำไมอะหลับเร็วน้อย
เราก็ต้อง เราก็ต้องไปปลุก ไม่ถึงหลับเลย เออ เทวาเจอมุกอะไรบ้าง
ก็ มีเยอะอะครับ
มุกแบบ
หรือว่าเราเดินไปข้างหน้าเขาก็จะวิ่งไปข้างหลังเดินไปข้างหลังเดินสวนกันไปอย่างเงี้ยครับถ้าคนเยอะๆแต่ถ้าคนน้อยนี่เขาหนีเราไม่พ้นหรอก
อิดออด
เนี่ย
เราทวงได้ถ้าคนเยอะเขาจะมุดไปมุดมาอย่างเงี้ยมีเยอะครับ
ก็เดินตามไปเลยสิคะ
ไม่ แล้วคือ แล้วคือรู้ไหมว่ามันคือ มันคือแบบ มันก็คือแบบแทกติกเขาอะที่อยากจะพยายามจะอยากจะหลบเรา
รู้ครับ ก็จะมีแค่แบบคนนี้ก็จะขึ้นตรงนี้ ก็จะมีแค่คนเดียวแบบบ่อย อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราจะจำได้เลยว่าคนนี้แน่นอน
มีขาประจำ
ใช่ แบบว่าจะมีแค่ไม่กี่คนที่ทำแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นเราขึ้นมานี่เทวาจำหน้าได้เลย
จำครับก็เดินไปคนแรกเลย <chuckles> เราต้องทำอย่างงี้ครับ
<laughs> ค่ะ ก็เจอหลายแบบนะแต่ว่าคนที่เป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่ครับ
น่ารัก
ก็รู้หน้าที่แล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
น่ารักใช่ไหม เคยมีเรื่องประทับใจอะไรบน บนรถเมล์ที่เราประทับใจและจำไม่ลืมเลย เทวามีเรื่องอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นกระเป๋าก็ส่วนมากก็จะมีแค่ให้ของ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรบ้าง
ก็ส่วนมากจะเป็นของกิน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผม สมุดอะไรงี้ก็มีนะครับ แบบว่าเขาอยากให้อะไรเรา เขาก็ให้
สาวๆหรือเปล่า
อืม ไม่ ของผมมีแต่รุ่นใหญ่แล้วครับ
อ๋อ
<chuckles>
แม่ยกรุ่นใหญ่ผู้โดยสารเอ็นดูเมตตาอย่างนี้
ใช่ ๆแม่ยก ใช่ครับ
ให้ของที่ระลึกสมุด
ใช่ ๆคือบางทีเขาติดอะไรมา
ปากกาขนมนมเนย
เขาอยากให้เรา เขาก็ให้เฉย ๆ อย่างเงี้ยครับ
เราได้คุยเราได้อะไรกับเขาไหม
บางทีก็ บางคนเราเห็นบ่อยเขาก็ให้ แต่บางทีเขา เราอาจจะไม่เคยคุย เราจ่ายเงินเก็บเงิน อยู่ดี ๆ เขาก็ยื่นให้ อย่างงี้ก็มี
ถูกชะตา
ใช่ครับ แบบนี้จะเยอะ
เขาคงเห็นแบบขึ้นสายนี้ประจำ แล้วก็เห็นการทำงานของเราอะไรต่างๆ
ใช่ๆใช่ครับประมาณนั้นครับ
ประทับใจก็ให้ของอะไรอย่างงี้ วาวเคยเจออะไรบ้าง
ที่ประทับใจแค่รอยยิ้มที่เขาให้มาก็ก็ดีใจแล้วค่ะสายตาที่แบบเอ็นดูแล้วก็ส่วนมากว่าจะได้ของนี่แหละค่ะลูกค้าประจำ
อืม อืม
<laughs> ถ้าวิ่งเดิมๆก็จะมีผู้โดยสารเดิมๆขึ้นเขาก็เห็นเราอยู่แล้วว่าจะได้พวกเอ่อของกินดีๆเลยนะคะเขาให้เรามาแบบไก่บอนชอนพนักงานห้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้เรามีแต่ของดีๆเลยค่ะ
อืม น่ารักมาก
ใช่หลังๆวันนี้ก็แบบเด็กน้อยขวัญจะแบบเด็กน้อยพี่วาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักค่ะ
รู้จักเลย คือพอขึ้นกันประจำนี่ก็กลายเป็นมิตรนะมีเป็นมิตรภาพระหว่างพนักงานกับผู้โดยสารไปเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นยิ่งเห็นคนแก่ขึ้นรถนี่ก็แบบยิ่งอยากช่วยเห็นเด็กเห็นคนแก่ว่าอยากว่าอยากว่าทำงานบริการว่าก็เต็มใจที่จะบริการแล้วถ้าเห็นคนแก่เนี่ยว่าจะอยากช่วยมากๆเพราะว่าว่าอยู่กับยายมาก่อนเห็นคุณยายขึ้นรถแกก็ช่วยแล้วอุ้ยยายได้ส้มเนาะ <laughs> ชอบแกล้งแกเล่นเอาเอาไปหนึ่งแค่หนึ่งผลอะไรเงี้ยก็แบบน่ารักน่ารักกันไปอะค่ะแย่
อืม <laughs> แหย่ๆกัน ค่ะ คือจริงๆแล้วสมมติว่าพนักงานขับรถอะกับ เอ่อ กับคนที่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ย มันต้องประสานสัมพันธ์กันใช่ไหมบางทีต้องคอยบอกว่า
<laughs> ค่ะ ใช่
อย่าเพิ่งออกหรือ
ใช่
ได้ใช่ค่ะ
คนผู้โดยสารยังขึ้นไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเราต้องบอกใช่ไหม
บอกค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมาทำงานแรกๆขึ้นกับพ่อแป๊บเดียวพอขาแข็งแรงเราก็ไปขึ้นกับคนอื่น
อืม อืม
หน้าที่ของกระเป๋าก็จะช่วยดูผู้โดยสารให้คนขับด้วย
อืม
เดี๋ยวนะยังขึ้นไม่หมดค่ะ
อืม
เอ่อออกรถได้ค่ะไปค่ะอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื ม ๆ ต้องคอยบอกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วกรณีที่สมมติว่ามีผู้โดยสารขึ้นมา แล้วมันเป็นที่ที่บางทีเราสงวนไว้ให้พระให้ เอ่อ สมมุติมีผู้หญิงตั้งครรภ์หรืออะไรต่างๆขึ้นมา เราต้องคอยดูแลยังไงบ้าง เทวา
ก็จะมีเบาะ สำรองไว้เลยครับ มันจะมีป้ายบอกเบาะอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเป็นพระ
แล้วเคยมีคนนั่งโดยที่แบบ อืม ไม่ลุกอะไรอย่างงี้มีไหม?
ส่วนมากถ้าเป็นพระภิกษุน่าจะไม่มีครับเขาจะลุกเลยแบบเห็นพระเขาจะตรงตรงนี้เขาจะลุกเลยเขารู้
อืม
แต่ถ้าคนท้องนี่เขาแบบเราแค่บอกว่าช่วยลุกให้หน่อยนะครับเขาก็จะลุกกันเยอะเลยครับ
อา
แบบนี้
ค่ะ
บอกหนึ่งทีลุกกันเยอะเลย
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเบาะของพระ
<laughs> ยกลุกมากเกินความต้องการอีก
ใช่ถ้า
ใช่ค่ะ
ช่วยกัน
เป็นเบาะของพระเขาก็จะลุกเองเลย เพราะเขารู้ว่าตรงนี้เป็นเบาะของพระอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เราเจอ
ใช่
บนรถเมล์ เอาต้องถามรุ่นคุณแม่ คุณแม่นี่ สามสิบ กว่าปีนี่ต้องประสบการณ์เยอะแน่นอนนะคะ มีเรื่องอะไรที่ประทับใจไม่ลืมบ้าง
อืม <chuckles> ประทับใจผู้โดยสารอะนะ
ค่ะ
ก็ประทับใจผู้โดยสารก็ส่วนมาก คนรุ่นราวคราวเดียวกันเงี้ย เขาจะทักทุกวัน ทุกวันเวลาขึ้นมานะ
เป็นเพื่อนกันไปเลย
เป็นจ้ะ เป็นเพื่อนกัน แล้วก็เวลานี้เขาก็จะขอเบอร์รถผ่านตรงไหนอะไร เขาจะดักรออะไรเงี้ย
อ๋อมีขอเบอร์ด้วย
จ้ะ
อันนี้คือบริการพิเศษ
ดักรอ จ้ะ เวลาเขา เวลาเขาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เขาจะได้เอาของมาฝาก บางที บางทีก็ข้าวสารบ้างอะไรเงี้ย
อะ มาถึงคุณพ่อนะ เวลาที่ เวลาที่ออกไปทำงานเนี่ย มันต้องมีข้าวของ มีอุปกรณ์ส่วนตัว มีอะไรบ้างคะพ่อ?
ก็มีพวกด้ามเกียร์ครับ
ไอ้ไหนขอดูหน่อย มีอะไรบ้าง?
ด้ามเกียร์นี่ด้ามเกียร์ครับด้ามเกียร์
ด้ามเกียร์ ทำไมพนักงานขับรถต้องมีด้ามเกียร์เองอะ
ด้ามเกียร์ที่ติดรถมามันจะมันจะสั้นเวลาเข้าเกียร์มันเข้ายาก นี่เรามีช่วยทุ่นแรงเข้าเกียร์
อ๋อ นี่ของ จะมีของใครของมันเหรอคะ?
ของใครของมันครับ
ซื้อเองเลยเหรอคะ หรือว่าเบิกมาเป็นของตัวเอง
ทำ ทำเองฮะทำเอง
ทำเอง
ครับทำเอง
ซึ่ง
นี่เก่าแล้ว
เรียกว่าพอเราไปเอารถออกจากอู่ปุ๊บเนี่ย ก็ ก็เปลี่ยนเกียร์ แล้วก็เป็นเกียร์ของเราเอง
ครับผม
พ่อมีทั้งหมดกี่อันเนี่ยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ย
รู้สึกจะสี่อันนะครับ
อืม
สี่อัน
นี่ก็ไม่ให้ใครเหมือนกันนะ เหมือน เหมือนกระบอกตั๋วนะ
<laughs> เก็บไว้
<laughs> ต้องเก็บไว้
ต่อไปปิดทองนะเนี่ย
อืมเป็นของ
ใช่ไหมเติบโตมั่นคงมี
<laughs>
ใช่มีของนี่เพราะอันเนี้ย
ความสุขมาได้ขนาดนี้ก็เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไปอะไรอีกบ้างพ่อ?
ใช่
ก็มีผ้าคลุมเบาะครับ
อ๋อ ผ้าคลุมเบาะ
ผ้าคลุมเบาะ
ผ้าคลุมเบาะผ้าเช็ดรถ <chuckles>
ไว้คลุมเบาะกันกันเสื้อเลอะ
กันเสื้อเลอะ
ครับผมก็จะ
นั่ง
ค่ะ
คลุมเบาะ
นานๆร้อน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็
อะไรบ้าง
ปิ่นโตข้าวครับ
มันต้องมี ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะ
<laughs> กระติกน้ำ <chuckles>
รุงรังกลางทางมากใช่ไหม
ใช
ครั่บผม
แล้วผ้า ผ้านี่ได้ข่าวว่าคุณแม่ทำหาให้เหรอคะ หรือว่ายังไง?
คุณแม่ถักให้ครับแฟนถักให้
ถักนานแล้ว <chuckles>
ไม่ธรรมดา อันนี้ของตัวเองใส่กระบอก
อืมถักเองมันจ้ะ
ก็ถักเองเหมือนกัน มีอะไรอีกบ้าง กระติกน้ำ
กระติกน้ำเนี่ย
กระติก กระติกน้ำนี่พลาดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราขึ้นรถเมล์เราก็จะเห็นนะ ตรงข้างๆคนขับต้องมีกระติกน้ำ
ใช่ อืม
ไอ้ที่เชือกกันนะคะเก็บไว้ล็อกไว้เผื่อรถเลี้ยวกระติกจะหกก็ล็อก
อะไรอีก
<laughs> safety
เกาะไว้เกาะ
ปิ่นโตข้าวเนี่ยก็คือเตรียมไปจากบ้าน
เตรียมจากบ้านหมด
แล้วก็มันเหมาะมากตรงที่ว่าไปจะ คืออยู่ครอบครัวเดียวกัน พอพักเที่ยงก็ทานด้วยกัน
ใครเข้าก่อนก็ทานก่อนครับ
อ๋อค่ะ
รถไม่ได้อยู่ถ้าอยู่คนละคัน ใครเข้าก่อนก็ไปทานก่อนกับข้าวก็จะมีเยอะ
อ๋อ อ๋อ
แบ่งไว้กิน
ค่ะ มันเลยเป็นชีวิตการทำงานที่มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะ นี่เราขยับจากการเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารมาเป็นพนักงานธุรการได้ยังไงวะ
วาวตอนมาแรกๆวาวก็ตั้งใจอยู่แล้วแหละที่อยากจะเป็นพนักงานธุรการ
อืม
ทำงานรถเมล์สองปีนะคะตอนแรกปีแรกไม่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเข้าที่ปีที่สองวาวก็เริ่มอ่านหนังสือแล้วเพราะว่าอยากแบบสอบครั้งเดียวอยากให้ติดเลยแล้วก็เริ่มอ่านหนังสืออยู่บนรถเมล์ก็อ่านพักห้าถึงสิบห้านาทีก็อ่าน
อืม อ้อ อืม
แล้วก็กลับบ้านดึกๆก็อ่านเสร็จแล้วพอเปิดรับสมัครเราก็สอบติดเลย
ติดเลยครั้งแรก
ใช่ใช่ค่ะ
คนสอบเยอะไหม
เยอะค่ะเขารับ ภายในคนสอบเยอะมาก
แล้วรับกี่ตำแหน่ง
ตอนนั้นจำไม่ได้เลยประมาณห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้ค่ะ
แต่คนสอบเยอะกว่ามากอัตราคู่แข่งเยอะ
เยอะเยอะมาก เยอะ
แต่ว่าวาวสอบทีเดียวได้เลย
ค่ะเพราะอ่านหนังสือเยอะ
อืม แล้วงานเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ทำหน้าที่อะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่แผนกประชาสัมพันธ์
อืม
ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยแล้วก็ด้านเอกสาร
อืม ค่ะ ก็เหมาะละ ก็มาทางนี้นะคะ
ค่ะ
เทวาล่ะคะ
ก็ที่ได้มาเป็นนี่ก็เพราะตามพี่สาวนี่แหละครับ
อืมดูเขาอ่านหนังสือตามเขา
พี่สาว ใช่พอเขาพี่สาวบอกว่าเปิดเปิดเปิดรับสมัครอะไรอย่างนี้ก็ให้เราไปสมัคร
อืม
แล้วเขาก็ให้หนังสือของเขามาอ่านอย่างเงี้ยครับ
ติวให้ด้วย
ใช่แบบว่าสมัครปุ๊บให้อ่านเลยยัดให้อ่านเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ต้องอ่าน
ใช่อ่านหลายเดือนอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยพอเข้าใจง่ายอย่างนี้ครับก็เลยผ่าน
อื ม คุณพ่อภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ นี่ก็คือครอบครัวขสมก.ที่ทำงานด้วยใจรัก แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทกับการทำงาน แล้วก็ฟังจากที่ทั้งครอบครัวเล่าก็มีความสุขกับการอยู่ตรงนี้นะคะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายกับครอบครัวโทนสกุลค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ มาทิ้งท้ายกันที่ข้อคิดและแรงบันดาลใจจากครอบครัวโทนสกุล ซึ่งก็ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นพนักงานขสมก.กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ เริ่มจากคุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อสม คุณพ่อสมพูดในนามของหัวหน้าครอบครัวโทนสกุล ไปยังครอบครัวใหญ่อย่างขสมก.หน่อยสิคะ ว่าว่ารู้สึกยังไงภาคภูมิใจขนาดไหนกับการทำงานที่นี่
ครับ ก็ต้องขอบคุณขสมกองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะขสมกครับ ไหนครอบครัวทุกวันนี้ส่งเสียลูกเรียนหนังสืออะไรพวกนี้ก็ประวัติการก็ดีนะครับ เป็นประวัติการเปรียบไม่ว่าจะเบิกเรื่องอะไรได้เบิกได้หมด
สวัสดิการ
ขสมกนี้ให้ชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะขสมกครับผม
อืม
ทุกวันนี้บอกลูกเสมอว่าทำงานให้อดทน อดกลั้น แล้วก็งานขสมกนี้มันเป็นงานที่มั่นคง
อืม
บอกลูกเสมอว่าเราต้องอดทน เรื่องไหนไม่ดีเราจะมาอย่าไปคิดให้คิดแต่ของดีๆ
อืม
ทำไปทุกวันนี้ก็ให้ทำได้พ่อแม่อยู่ได้
อืม
ลูกก็ต้องอยู่ได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ มีอะไรที่อยากจะกล่าวในนามของคุณแม่ในบ้านโทนสกุลอืม
อ๋อ <chuckles> คุณแม่เออที่อยู่เข้ามาแรกๆนะภูมิใจเข้ามาแรกๆก็ เป็นสาวอยู่มามาเจอความรักเนี่ยได้เลย <chuckles> ก็มีแฟน
เอ๊ะ
มีแฟนจากขสมกนี่แหละ
อืม
แต่ก็มีลูกมีเต้าทำมายาวนาน
ค่ะ
อยู่ได้นานเนี่ยขสมกก็ ก็ดีอยู่ไปอยู่มาก็สวัสดิการก็ดีอะไรเงี้ยมีลูกมีเต้าก็บอกลูกให้มาทำอดทนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
การงานบริการ ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจบริการด้วยถึงอยู่ได้ยาวๆแบบนี้ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้าแล้วก็บอกลูกว่าอยู่อยู่ให้ได้เหมือนพ่อเหมือนแม่นะอยู่ยันเกษียณเลยลูกอยู่ไปเดี๋ยวก็เงินเดือนก็เยอะอะไรเงี้ย
อื
เงินเดือนก็เยอะ
ม ค่ะ
บอกลูก
เทวาคิดอย่างนั้นไหม
ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงคิดแบบนั้นแล้วครับ
อืม อืม
เพราะว่าอยู่มาก็ เบิกได้อีกอย่างโตมาขนาดนี้ก็เพราะว่ารถเมล์นี่แหละครับ
อืม
จำความได้ก็รถเมล์เห็นรถเมล์แล้วครับ
ค่ะ
ได้จับได้อะไรพอไม่ได้มาทำงานตรงนี้อีกก็ ชอบครับ
ค่ะ
เลี้ยงเราได้ สวัสดิการได้ แต่งตัวดีอะไรอย่างนี้ครับ
อืม มีเครื่องแบบ
อืม
ใช่ครับ
หล่อ
เขาชอบ
ใช่ครับ
ๆ วาวอยากจะให้แรงบันดาลใจกับคนรุ่นใหม่ในการที่เห็นคุณค่าของงานทุกๆอาชีพ ในโลกนี้ในสังคมนี้ยังไงคะ
ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรขอให้เราตั้งใจมั่นใจใส่ใจเราก็จะทำออกมาได้อย่างมีความสุขค่ะมองในแง่บวก มองในแง่บวกเข้าไว้
ค่ะแล้วก็เต็มที่
ค่ะ เต็มที่กับงานที่ทำ ค่ะทุกอาชีพมีเกียรติเสมอ
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่
น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ครอบครัวโทนสกุลที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ สร้างพลังบวก แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ